อย่าเหยียบย่ำทำลายวาสนาของตนในสามเดือนโลกธาตุมีศาสนาเดียว ใครประมาทกันไม่ได้นะ ไม่ว่าหญิงว่าชายจิตใจนี้ไม่มีเพศมีวัยนะ นิสัยวาสนาบุญกรรมอยู่กับที่หัวใจไม่อยู่กับคำว่าเพศหญิงเพศชายนะอยู่กับที่กับที่กับหัวใจ ตกนรกบกไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายถ้าทำชั่วลงไป ทำดีก็ขึ้นนะ สวรรค์ชั้นพรหมพ้นจากทุกข์ไปได้เหมือนกันหมดทั้งหญิงทั้งชายเพราะจิตนี้ไม่มีเพศ เป็นธรรมชาติที่ไม่ตายไม่ฉิบหาย ออกจากภพนี้เข้าภพนั่นท่านจะเรียกว่าจิตนี้คือนักท่องเที่ยว มันท่องเที่ยวอยู่ไม่อยู่ไม่ถอยอย่างนี้นะท่องเที่ยวไปด้วยแบบหลับหูหลับตาไปเลยอืม นี่เราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาเรียกว่าเลิศเลอสุดยอดแล้วนะ อืมอย่าเหยียบ อย่าเหยียบย่ำทำลายวาสนาของตนที่มีมามากน้อยให้สร้างให้สั่งสมขึ้นส่งเสริมขึ้นให้ดีนะ นี่เรายอมรับพระพุทธเจ้าแล้วยอมรับทุกอย่างเลย หาที่ข้ามไม่ได้เวลาปฏิบัติภายในใจ นี่ ถึงเวลาที่รู้แล้วอะไรปิดไม่อยู่นะ มีกิเลสเท่านั้นปิดพอกิเลสขาดสะบั้นลงไปมันจ้าเต็มภูมิของตัวเอง เต็มนิสัยวาสนาของตัวเองที่จะควรรู้หนักเบามากน้อยเพียงไรกว้างขวางลึกซึ้งขนาดไหนมันจะเต็มภูมิของตัวเองแต่ละลายลายปิดไม่อยู่ นั่นแล้วสุดท้ายก็มารวมมาเป็นพยานของพระเจ้าได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นตาอย่างนั้นนะ นี่ก็ได้ยอมรับทุกอย่างเต็มหัวใจโดยไม่คาดไม่ฝัน ที่พระพุทธเจ้าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลก นิพพานตลอดถึงเปรตผีประเภทต่างๆมีบ้างพระพุทธเจ้าว่ามียอมรับเลย แล้วจะมาพูดให้โลกเห็นโลกตาบอดก็ยิ่งจะเพิ่มความตาบอดของมันเข้าไปจึงยังไม่บอกอันนั้น บอกแต่ส่วนใหญ่ไว้ว่า บาปบุญนรกสวรรค์นิพพานมีเอาเพียงแค่นั้นนะนะให้มันดำเนินเข้าไป ดำเนินตามทางของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนแล้วมันก็ค่อยรู้ก็เห็นแล้วลงเอง พอรู้ตรงไหนยอมรับยอมรับรู้เองเห็นเอง ตามตามธรรมพระพุทธเจ้าสอนนี่มันจะลงในตัวของมันเอง ยอมรับยอมรับยอมรับจ้าขึ้นมายอมรับหมดเลย ไม่ต้องมีใครมาบอกบังคับ จ้าขึ้นมารู้เลยนี่แหละทำ พุทธศาสนาเป็นศาสนาชั้นเอกในสามเดือนโลกธาตุมีศาสนาเดียว พูดให้มันชัดๆเราจวนจะตายแล้ว นอกนั้นมาเป็นศาสนาแล้วคำสอนของธรรมก็มีคำสอนของกิเลสก็มี คนที่มีกิเลส เป็น หัวหน้าขึ้นมาหรือเป็นเจ้าของศาสนาก็เจ้าของคลังกิเลสนั่น มันไม่ได้เจ้าของคลังแห่งธรรมก็สอนไปตามแถวแนวของกิเลสเนี่ยผู้ดำเนินก็เดินเดินไปตามแถวกิเลส ก็พิบิไปภาพล้มลุกคลุกคลาน ตกหลุมตกบ่อไปเช่นเดียวกันไปหมด แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพุทธศาสนาขอให้ปฏิบัติตามธรรมนี้ดีขึ้นดีขึ้นเพราะเป็นทางที่ถูกต้องแม่นยำ สายทางสายนี้กงแนววันนี้ท่านเราไม่ให้คลาดเคลื่อนจากทางนี้กงแนวถึงที่สุด อืม เช่นอย่างมาวัดป่าบ้านตาดใครจะมาจากที่ไหนก็มาให้มาตามสายทาง เดินเข้ามาถึงวัดป่าบ้านตาดเพราะสายทางเป็นสิ่งแน่นอน ที่จะนำผู้ดำดำเนินตามทางนี้เข้าให้ถึงจุดที่หมาย นี่สายธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนไว้แล้วก็เป็นสายทางที่ถูกต้องแม่นยำให้ดำเนินตามนี้ ดำเนินตามนี้เห็นไม่เห็นก็ตามนรกสวรรค์อันนี้จะพาไปเอง จ้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยสายทาง ถึงที่สุดวิมุตติ ใครเกิดมาตั้งแต่สาวกเราท่านเคยเห็นนิพพาน ที่ไหนแต่ทำไมเวลาสิ้นกิเลสแล้ว เป็นสาวกในธรรมชาติที่เลิศเลอขึ้นภายในตัวเอง ไม่ต้องไปอาศัยอะไรมาเสกสรรปัญญา นั่นแหละบริสุทธิ์ผางเท่านั้นนะ ยอมรับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ให้พากันจำมานะ นี่เราจวนจะตายแล้วรีบสอนท่านบัดนี้ใครจะว่าเราโอ้อวดอะไรนั่นปากอมขี้แล้วไม่สนใจถ้าปากอมธรรมพูดกันเป็นอรรถเป็นธรรม